ถ่ายไวๆก็ได้ วิดีโออันเก่ายังไม่ได้ลงให้หมดเลย <laughs> อันใหม่ อันนี้ไม่ค่อยลง เอ๊ะหนูว่าจะสั่งบุฟเฟ่ต์คิด กับใส่กล่อง
อืมมาฝากพี่ชี
เดี๋ยวค่อยเอา
เก็บ
อะไร
ถ้าเก็บไปฝากไว้ให้โรบินกับลิเดียลูกอม
อะไร